สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับเด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับวันนี้จะมาเยือนพี่เสือครับผมดูซิว่าจะปังไม่ปังเราไปดูกันครับผม ก่อนรับชมช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ใจสั่งมาด้วยนะครับ มา199 บาทจัดไปก่อนครับผม3 บาทครับผมวันนี้ลองต่ำๆลองเบ็ดต่ำๆดูครับ
Nice.
อ้าวไหลดีครับผมไหลดีมาก โอ้โห โอ้ดอกนี้ก็มาครับผมก้อนโตมาแล้ว60 บาทครับผม โอ้โห หลอกอีกครับผม ไปเพิ่มเบ็ดดีกว่าครับผม10 บาทไป
Nice.
มาครับ6 บาทโอ้ยส้มมาเต็มแผงครับผม โอ้โห อีก300ว่ะ ไป ตอนนี้10 บาทโอ้ได้12 บาท
Nice.
ได้6 บาทครับผมโอ้โหเต็มแผงแล้วครับโอ้โหส้มเข้าโคตรดีครับผม โอ้โห ได้300ครับผม
Yeah.
เอาเปล่ามาได้อยู่ครับผม โอ้โหได้อีก50 บาท ไปครับ ไม่กระเตื้องโอ้ไม่ให้ครับผม โอ้ส้มมาโอ้โห3 ชุดแล้วผม โอ้โห อีก900ครับผม ก้อนโตมาอีก1 ก้อนครับโอ้โหอีก600อ้าวอีกก้อนครับโอ้โหไหลดีมากครับผมอีก600ครับผม มา มันนี่ยกก็มาเอามา150โอ้โหมาอีก1 ก้อนครับสุดจริงครับผม อีก600 บาท โอ้มัน ไป100ไปครับผม
Nice. Nice.
เอ้ย180ไม่ ทีนี้ไม่ขาด โอ้โห โอ้ยก้อนไหมก้อนมาแล้วก้อนโตอีก 2,000 บาทครับผม โอ้โหรอดแล้วครับผม อ้าว อีก500 โอ้
Yeah. Nice.
มาอยู่ครับผม
Nice.
ได้1,500ครับผมดอกนี้ ผมตบยุงแงะมาโหพอดีเลยครับผม ไปเพิ่มเบสดีกว่าครับผม
Yeah.
500ไปครับผม โอ้ ทำท่าจะให้มันไม่ให้
Nice.
อ้าวมาอีก300เอ้ยก้อนนี้มาแล้วครับ10,000 บาทโอเคเลยครับผม ไปครับ
Nice.
เออ เออ โอ้โหดอกนี้สวยงามพระรามเก้าเลยครับผมได้14,000ครับผม โอเคเลยครับได้ก้อนนี้ใครอยู่อยู่เลยครับผมไม่อยู่แล้วครับผม ยอดเราได้27,045 บาท ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ เราอยู่ในค่าย Siam66 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับอยากหมานอยากปังเข้ามาตามกันเลยครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ